สวัสดีครับสวัสดีครับเลยสวัสดีครับเลยถุงทอง สวัสดีครับสวยๆก็เลยสวยๆสวยแล้วสวย อ่าสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้คุณชายเราก็ คุณตาก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยโดยปลอดภัยแล้วนะครับผมกลับบ้านโดยปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาถึงบ้านโดยที่ปลอดภัยนะครับผม น้องถุงทองเราก็คุณตาก็กลับมาก็ ไปรับน้องถุงทองกลับมาอยู่ที่บ้านของเรานะครับไม่ได้อยู่กับแม่มะนาวแล้วนะครับนะกับพี่ทองคำแล้วนะครับพอดี เอ่อบ้านแม่มะนาวกับพี่ทองคำตอนนี้ก็ คือว่าเขาอยู่ได้สองเชือกนะถ้าน้องถุงทองอยู่ก็ต้องไปอยู่ใต้เอ่อใต้ต้นไม้ อ่าเพราะว่าก็เลยฝนก็จะตกด้วยนะครับนี่มืดครึ้มมาเลยนะครับ มืดครึ้มมาเลยเนี่ย ครึ้มเลยนะครับมืดตึ๊ดตื้อเลยนะครับ น่าจะฝนตกหนักแล้ววันนี้ คุณตาก็กลับมาถึงบ้านแล้วตัวโตแล้ว ตัวโตมากเลยนะครับถุงทองเรา โตสูงแล้วนะครับผมโต อ้วน รอแล้วโตอ้วนรอแล้ว ถุงทองของเรา ครับแม่แม่ดูอายุห้าหกปีแล้วนะครับผม โอ้ วันนี้คุณตา ถ้าฟ้าฝนไม่ตกก็จะหาชุดเออไปหาไอ้แยงมาใส่ให้หล่อๆหน่อยเนาะอืม หาแยงมาใส่ให้หล่อๆหน่อย อ้าว ทอง <laughs> ทองน้อยช้างน้อยอารมณ์ดี อืมอารมณ์ดีช้างน้อยอารมณ์ดีไม่น้อยแล้วนะนี่จะโตเป็นหนุ่มแล้ว ไม่เป็นช้างน้อยอารมณ์ดีแล้วนะนี่ จะโตเป็นหนุ่มแล้ว อืมจะโตเป็นหนุ่มหล่อแล้วชาย ชายน้อย โตแล้วเป็นหนุ่มหล่อ พอดีฝนจะตกเนาะคุณตาเลยไปเอาออกมาเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวบางทีก็จะได้ พาไปหาแม่มะนาวอยู่นะครับตอนนี้ก็กลับมาบ้านตัวเองเนาะเพราะว่ามันได้ มันมีร่มด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าโตขึ้นน่าน่าจะได้หาที่ใหม่ละถ้าโตขึ้นกว่านี้ประมาณสัก เจ็ดแปดปีนี่น่าจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วไม่มีทางเข้านะครับนี่คือทางเข้าของเรา ทางเล็กๆนะครับนี่มีทางเข้าตรงนี้ อ่าเราก็เข้าข้างๆบ้านนะครับถ้าก่อกำแพงไปก็คงจะแคบเนาะนี่นะครับผม นี่ก็ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าโตขึ้นกว่านี้ก็คงอยู่ตรงนี้ไม่ได้ <coughs> น่าจะได้หาที่ใหม่อยู่ถุงทอง ตอนนี้ก็เร่งหาคะแนนอยู่นะครับผม โอ้กินอ้อยเขียวดีแท้ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะแซ่บบ่ครับก็แล้ว แซ่บบ่ละ เออแซ่บอยู่คนว่า แซ่บหลายถุงทองบอกว่า แซ่บหลายเด้อพอเด้อ คุณตาก็ถึงบ้านดาแล้วนะครับผม โอ้โหโต อ่าไปเมื่อวานนี้ในวานนี้คุณตาไม่ได้อยู่เนาะคน คุณตาไม่ได้อยู่นะตอนที่แม่มะนาวมาเนาะ เขาเจอกันเขาก็วิ่งร้องใส่กันปล่อยแม่มะนาวมาใส่ ก็วิ่งมาหากันเลยนะวิ่งมากอด น้องถุงทองลูกรักของเขา <laughs> ลูกรักของแม่มะนาวแม่มะนาวตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าก็สุขภาพก็ดีดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหลืออยู่แต่ตรงตา ข้างหนึ่งนะครับผมที่ยัง มองไม่ค่อยเห็นนะครับคือยังคือบ้ายังขาวอยู่นะคือยัง เป็นฝ้าขาวอยู่นะครับ แต่ส่วนอื่นก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม การนอนการลุกการอะไรก็โอเค ขึ้นลุกได้อะไรได้ปกติดีแล้วนะครับ เลยคุณตามาก็เลยเอากลับมาอยู่ด้วย ว่าจากบ้านคุณตาไปบ้านแม่มะนาวก็ ห่างกันประมาณหกเจ็ดโลเนาะหกกิโลได้นะครับผมประมาณหกกิโลได้ ก็เลยไม่อ่าก็เลยคุณตาก็เลยไปรับมาอยู่ที่บ้านตัวเองเนาะครับผม โอ้กินอ้อยโอ้กินอ้อยดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเป็นตาแสบแท้ ลูกชายแม่แม่ แสบหลายห่ออ้อยดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย นี่ก็ได้หญ้าได้ต้นกล้วยมานะครับผมก็ตัดหญ้าด้วยหญ้าด้วยต้นกล้วยด้วยนะครับ <coughs> โอ้ ดังลั่นเลยตู้นะครับผมตู้นะ ตู้นะ สูงเลยนะ นี่เกือบจะหกปีแล้วนะนี่ห้าปีกว่าๆเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะหกปีแล้ว ถุงทอง หน้าหล่อ <laughs> ดูคอเขานะจ้ำม่ำเลย คอเลยหลังไม่มีที่ยุบเลยนะ หมูน้อย คนในบ้านเขาเรียกหมูน้อย <laughs> คนที่บ้าน คนในหมู่บ้านเนาะ ว่าอ้วนขนาดเลยมาชุดนี้โตขึ้นอย่างแรงเลย โตขึ้นเลย มารอบนี้โตขึ้น กินอ้อยดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย มาอยู่บ้านเราแล้วมาอยู่บ้านเฮาแล้วเด้อถุงทอง มาเฮือนเฮาแล้วนั่น ถุงทองหน่อยคิดฮอดบ้านนอนเจ้าของ เอามาออกจากกันมาก็ไม่ร้องนะครับผมเหมือนเขารู้น่ะ <laughs> วีหูวิบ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 อ่าวิบวิบวิบแหม ดูเห็นอะไรเนี่ย เห็นคุณยายนี่จะเรียกคุณยายกวักมือขึ้นคุณยายมา หา เก็บกวักมือเรียกคุณยายมาหา ให้มานั่งเป็นเพื่อนบ่ โอ้ย มันย่างหญ้าก็มีอยู่เด้อตัดมาหลายอยู่ตัดมาให้หลายอยู่หญ้าก็ได้ กินให้อิ่ม กินให้อิ่มเลยมื้อนี้ หญ้าก็กินให้อิ่ม มาลามามามาลามนี่มามาเร็วมาเร็ว มานี่เร็ว จับมือกันเร็ว จับมือกันเร็วจ้ามา จับมือกัน โอ้ อืม เด็กน้อย ก็ฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเราด้วยครับแม่ๆ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม อืม ดูอ้วนความอ้วนของน้อง นะครับผม น้องถุงทอง ชุดหล่อได้มาแล้วนะครับแม่แม่ท่านไหน มีชุดหล่อโอ้ถุงทองได้ชุดหล่อมาแล้วนะครับผมถ้ามีงานมีอะไรเนาะได้ถุงทองได้ออกงานก็จะได้ใส่ชุดหล่อๆคุณตาสั่งมาให้แล้วนะครับผมสั่งชุดหล่อมาให้ถุงทอง อ่า ครับผม สวัสดีครับ